เล่าเรื่อง by LEMON INDY เรื่องตุ๊กตาลูกเทพหนึ่งเวลาเกือบเที่ยงคืนผมนอนกระสับกระส่ายไม่สบายตัวบนฟูกแข็งเก่าเหม็นอับผมรู้สึกอึดอัดจึงขยับตัวนอนตะแคงแต่เดี๋ยวเดียวก็ขยับกลับมานอนหงายดังเดิม ก่อนจะยกแขนขึ้นก่ายหน้าผากแล้วลืมตาขึ้นในความมืดอย่างคิดไม่ตกคืนที่สองแล้วที่ห้องเช่าถูกตัดน้ำตัดไฟวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ผมตกงานหือ กักตัวอยู่บ้านช่วยชาติแม่งคนไม่มีจะแดกจะให้กักตัวยังไงไหววะชาวบ้านหาเช้ากินค่ำอย่างผมไม่เคยรู้จักคำว่าเงินเก็บเงินออมอะไรทั้งนั้นแค่เศษเงินที่จะหามายาไส้ในแต่ละวันยังยากเย็นแสนเข็ญลำบากฉิบหาย แม่งบางทีก็อยากจะตายไปให้เสียพ้นพ้นผมถอนหายใจพรืดใหญ่ก่อนจะขยับตัวนอนตะแคงอีกครั้งซึ่งนั่นทำให้คนข้างกายขยับตัวตื่นก่อนที่เธอจะยื่นแขนเล็กบอบบางมากอดผมเอาไว้นอนไม่หลับเหรอพี่ทองอืม คิดไม่ออกว่าพรุ่งนี้จะไปหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ ทั้งเนื้อทั้งตัวพี่ตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่แค่ร้อยห้าสิบบาทเองผมยื่นมือไปกอดเมียรักสุดาเป็นลูกสาวอบต.นับว่ามีหน้ามีตาในหมู่บ้านของเธอ ส่วนผมเป็นลูกชายแม่ค้าขายขนมจีนแกงไก่ในตลาดสดของตัวจังหวัดเธอยอมออกจากบ้านมาอยู่เมืองกรุงกับผมเพราะความรัก แต่ดูสินอกจากผมจะดูแลเธอให้สุขสบายไม่ได้แล้ว ยังพาเธอมาลำบากกอดมื้อกินมื้อผมแม่งโคตรกระจอกเลยว่ะ นอนก่อนเถอะพี่ทองเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีฉันเชื่อว่าเราจะไม่อับจนไปมากกว่านี้หรอกจ้าคนดีผีคุ้มนะจ๊ะพี่ผมพยักหน้าในความมืดนอนฟังเสียงลมหายใจของเมียรักที่ค่อยๆผ่อนลงแสดงถึงการหลับลึก จากนั้นไม่นานผมก็พลอยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยอึดอัด แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ผมพยายามขยับตัวตื่นแต่ไม่สามารถทำได้ร่างกายมันหนักอึ้งราวกับไม่ใช่ร่างกายของผมหรือว่าผมจะถูกผีอำไวเท่าความคิดผมรวบรวมสติตั้งใจจะสวดมนต์ให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครองแต่จู่ๆผมก็ดันทะลึ่งตัวลุกขึ้นนั่งพร้อมกับลืมตาขึ้นอีกครั้งในความมืดเสื้อกล้ามสีขาวหม่นที่ผมใส่เปียกเหงื่อโชกไปหมดทั้งตัวผมยกมือหนาสากอย่างคนทำงานหนักมาทั้งชีวิตขึ้นลูบหน้าตัวเองแรงๆหลายครั้ง ก่อนจะเหลียวมองไปรอบๆห้องอย่างระแวดระวังจู่ๆก็รู้สึกถึงไอเย็นเยือกแล่นปราดไปทางด้านหลังจนขนอ่อนบริเวณต้นคอลุกเกลียวหัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะกระเด็นออกมานอกอก ผมรู้สึกได้ว่าที่มุมห้องข้างตะกร้าผ้ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ผมตลอดเวลาผมค่อยๆกลืนน้ำลายเหนียวลงคอด้วยความยากลำบากคิดในใจว่าโดนแล้วกูโดนผีหลอกแน่ๆแต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังทำใจกล้าตะโกนถามออกไปจนสุดเสียงใคร ฮิฮิฮิเสียงเล็กแหลมหัวเราะตอบกลับมาจากมุมห้องทำให้ผมถึงกับผงะผมเห็นเงาดำขนาดเล็กเคลื่อนไหวไปมาราวกับกำลังเล่นสนุกฉิบหายแล้วผีแน่ๆผมรีบหันไปเขย่าตัวสุดาหวังให้เธอตื่นทว่าเธอกลับนอนตัวเย็นเฉียบราวกับศพใบหน้าของเธอนั้นเน่าเฟะเต็มไปด้วยหนอนชอนชัยยุยเยียหน้าสะอิดสะเอียนสะสุดา ผมตกใจสุดขีดกระถดตัวหนีจากฟูกนอนจนสุดมุมห้อง แต่นั่นทำให้บางสิ่งบางอย่างค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาจากทางด้านหลังจนแทบชิดใบหูของผมแล้วกระซิบเบาด้วยเสียงยะเยื่อกว่าพ่อจ๋าเฮ้ย กูไม่เคยมีลูกผมสติแตกลุกขึ้นวิ่งพรวดไปที่ประตูทว่ากลอนประตูกลับล็อกแน่นจนเปิดไม่ออกผมทั้งเขย่าทั้งเอาตัวกระแทกทั้งยกเท้าถีบประตูจนสุดแรงปั้งปั้งปั้ง เปิดสิโวยไอ้เชี่ยเอ๋ยผมสะบัดราวกับคนบ้าวิ่งถลาไปที่หน้าต่างที่เปิดรับลมเอาไว้ตั้งใจจะกระโดดลงไปจากห้องเช่าชั้นสองเอาวะขาหักแม่งก็ยังดีกว่าถูกผีหักคอนาทีนั้นผมคิดแค่นั้นจริงๆแต่ว่า เฮ้ยผมหงายหลังล้มตึงจนก้นกระแทกพื้นเมื่อจู่ๆใบหน้าของเด็กผู้ชายก็โผล่มาที่ขอบหน้าต่างเด็กน้อยยิ้มกว้างเห็นฟันขาวแทบทุกซี่จนปากฉีกถึงรูหูพ่อจ๋า เด็กผียังคงเรียกผมว่าพ่อมันค่อยๆปีนขึ้นมาจากขอบหน้าต่างด้านนอกแล้วคลานเข้ามาหาผมอย่างช้าๆผมถออย ถออย ถอยจนแผ่นหลังชิดผนังห้องในที่สุดผมก็หลับหูหลับตายกมือพนมท่วมหัวด้วยความลนลานกลัวแล้ว กลัวแล้วอย่ามาหลอกมาหลอนผมเลยหนูไม่ได้มาหลอกพ่อจ้าหนูมาช่วยพ่อให้พ่อพ้นจากความลำบากผมนิ่งอึ้งราวกับหัวใจจะหยุดเต้นค่อยๆเปิดตาข้างหนึ่งจึงเห็นว่าเด็กผีน่ากลัวเมื่อสักครู่ กลายเป็นเด็กผู้ชายจ้ำม่ำนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นกำลังจ้องมองมาทางผมด้วยสายตาเป็นมิตรจะจริงเหรอผมเอ่ยถามออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ความอับจนหนทางทำให้ผมยอมที่จะพูดคุยกับผีเด็กซึ่งกลายเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตจริงสิจ้าพ่อจ๋าพ่ออยากได้อยากมีอะไรพ่อจะได้ทุกอย่างสุดแล้วแต่ใจปรารถนาขอแค่พ่อเชื่อหนู ทำตามที่หนูบอกก็พอจ้าผมนิ่งอึ้งอย่างใช้ความคิดก่อนจะพยักหน้าช้าช้าดวงตาของผมแทบไม่กล้ามองสบตาผีเด็กตรงๆด้วยซ้ำไปได้แต่มองต่ำลงมาจึงเห็นว่าเด็กผีแต่งตัวด้วยเสื้อไหมพรมถักแขนยาวกางเกงขายาว สวมหมวกไหมพรมทรงสูงสีแดงสดมีพู่วงกลมห้อยส่วนปลายพรุ่งนี้เช้าพ่อรีบเดินออกไปที่หน้าปากซอยยืนรอจนกว่าจะเจอพี่ผู้หญิงขี่รถจักรยานขายลอตเตอรี่ จากนั้นให้พ่อซื้อลอตเตอรี่ใบแรกซ้ายสุดนะจ๊ะ เด็กผียิ้มกว้างก่อนจะค่อยๆจางหายไปจากนั้นผมจึงสะดุ้งตื่นเพราะถูกเขย่าตัวอย่างแรงพี่ทอง ตื่นเถอะพี่สุดาทั้งปลุกทั้งเขย่าผมให้ตื่นจากความฝันซ้อนความฝันที่แสนพิศวงผมค่อยๆผุดลุกขึ้นนั่งด้วยความงุนงงก่อนจะหันไปคว้าเมียรักมากอดเอาไว้แน่นนาทีนั้นผมเพิ่งได้รู้ว่าผมรักเมียผมมากขนาดไหน การได้เห็นเธอยังมีชีวิตยังมีลมหายใจทำให้ผมมีพลังที่จะต่อสู้กับชีวิตที่แสนบัดซบต่อไปฉันเห็นพี่นอนดิ้นปลุกยังไงก็ไม่ตื่นพี่ฝันร้ายเหรอจ๊ะเออพี่ฝันร้ายฝันประหลาดว่ามีเด็กผู้ชายมาบอกให้ซื้อหวย ผมเล่าความฝันอย่างละเอียดให้ภรรยาฟังกระนั้นในใจของผมกลับเต็มไปด้วยความสับสนว่าที่ผมฝันนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่ฝันเลอะเลือนบ้าบอของคนสิ้นหวังในชีวิตแค่นั้นเองเด็กผู้ชายเหรอจ๊ะพี่ อือเด็กผู้ชายผมตอบกลับไปอย่างไม่สนใจเพราะในหัวสมองยังคงวิ่งวุ่นคิดหาคำตอบจากความฝันทว่าสุดากลับพึมพำด้วยน้ำเสียงกระตือรือ อารนจนผมต้องหันไปมองเธอต้องใช่แน่ๆเลยอะไรเหรอพี่จำได้ไหมที่ฉันบอกพี่ว่าป้าแก้วแกให้ตุ๊กตาลูกเทพฉันมาสุดาพูดพลางเดินไปที่ตะกร้าผ้ามุมห้องแล้วหยิบถุงผ้าในตะกร้าออกมา เพียงเท่านั้นเองผมก็ถึงกับขนหัวลุกขึ้นมาอีกรอบเพราะตรงตะกร้าผ้าคือจุดที่ผมเห็นเด็กผีในตอนแรกฉันไม่ได้สนใจมองว่าของพวกนี้มันงมงายไร้สาระแต่ฉันเกรงใจเลยรับมาไว้อย่างนั้นเอง ไม่นึกเลยว่าตุ๊กตาลูกเทพตนนี้จะมาให้โชคลาภเข้าฝันพี่ทองจริงๆสุดาพูดเจ้ยแจ้วในขณะที่ผมนิ่งอึ้งราวกับหูดับยิ่งเห็นสุดาล้วงตุ๊กตาลูกเทพออกมาจากถุงผ้าผมก็แทบจะหงายหลังล้มตึง เพราะว่าลักษณะการแต่งตัวของเด็กผีในความฝันกับตุ๊กตาลูกเทพในมือภรรยานั้นเหมือนกันราวกับโขลกออกมาเลยทีเดียว ไม่อยากจะเชื่อเลยผมยกมือขึ้นขยี้ผมหลายครั้งเพื่อเรียกสติ ก่อนจะเดินไปหยิบขวดน้ำมุมห้องแล้วเทราดลงบนศีรษะจนเปียกชุ่มเดินวนไปวนมาในห้องเช่าแคบๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าใจลึกๆนั้นค้านไม่อยากเชื่อเรื่องผีสางลูกเทพ ทว่าความฝันเมื่อสักครู่กลับแจ่มชัดราวกับความจริงจนทำให้ผมยิ่งรู้สึกสับสน ท้ายที่สุดผมก็ทรุดตัวลงนั่งข้างสุดาแล้วยื่นมือไปหยิบตุ๊กตาลูกเทพจากภรรยามาถือไว้ด้วยมืออันสั่นเทาถ้าผมถูกหวย ผมจะยอมเป็นพ่อจ๋าให้หนูเองผมตัดสินใจพูดออกไปก่อนจะส่งตุ๊กตาลูกเทพคืนให้แก่ภรรยาแล้วรีบล้างหน้าล้างตาเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินออกไปยืนที่หน้าปากซอยตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ยืนนานกว่าสี่ชั่วโมงจนฟ้าสว่างผู้คนสัญจรไปมาเต็มไปหมดเสียงท้องของผมร้องจ๊อกจ๊อกด้วยความหิวกลิ่นข้าวเหนียวหมูปิ้งนมสดจากรถเข็นไม่ไกลรอยอวนมาแตะปลายจมูก ขยับไปอีกนิดเป็นร้านเฮียกวงขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เจ้าโปรดผมกลืนน้ำลายเหนียวลงคอครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความหิวอยากจะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งติดมันเยิ้มเยิ้มมากินใจแทบขาด แต่เงินที่มีอยู่คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิต เป็นไงเป็นกันผมก้มมองแบงค์ร้อยในมือยับยู่ที่กำเอาไว้จนเปียกชุ่มส่วนในกระเป๋ากางเกงมีเศษเหรียญสิบและเหรียญบาทนับรวมกันได้ห้าสิบบาทเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของผม เพราะนี่คือเงินที่ผมมีทั้งเนื้อทั้งตัวหากไม่ถูกหวยนั่นหมายความว่าผมและภรรยาจะต้องอดข้าวเย็นแล้วพรุ่งนี้ผมจะกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว กริ๊งกริ๊งเสียงกริ๊งจักรยานทำให้ผมเงยหน้าขึ้นทันทีแล้วภาพที่ปรากฏก็ทำให้ผมถึงกับอ้าปากค้างมีหญิงสาวชาวบ้านปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่กำลังขับตรงมายังจุดที่ผมยืนรออยู่จริงๆด้วยผมไม่ได้โดนผีหลอก รอติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่ฟังมาจนจบใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา